มาดูวิธีการจับคู่อุปกรณ์นะครับ ตัวนี้จะมีไฟกระพริบขึ้นมาเสียบเข้าไป ถ้าไม่กระพริบก็กดตรงนี้แช่ไว้ปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเพิ่มอุปกรณ์ ถ้ามีชื่อขึ้นมาก็ add ได้เลย แต่ถ้าไม่มีชื่อให้หาไปค้นหาอุปกรณ์ที่เป็นประตูนะครับ Gate Door Opener Wi-Fi ตัวนี้นะครับย้ำเสร็จแล้วไม่ย้อนก็ย้อนกลับ ถ้าขึ้นมาก็กด add ได้เลย ใส่รหัสผ่านนะฮะตรงนี้ ใส่รหัสผ่านของที่บ้านเราแล้วก็กดถัดไปนะฮะ ย้ำเป็น 2.4G เท่านั้น รอสักครู่จะสัญญาณสีเขียวเริ่มติดนิ่งแล้ว มันเจอแล้วนะฮะ ก็เสร็จสมบูรณ์แค่นี้เองครับ แล้วก็ลอง เสร็จแล้วมาลองเปิด หยุด ปิด โอเค ขอบคุณครับ